ครับก็ตอนนี้ทางลำพูนนะครับก็ คิดว่าผลน่าจะสรุปแล้วนะครับส่วนนครนายกเนี่ยน่าจะตามอยู่ถ้าผมเช็คล่าสุดก็ตามอยู่น่าจะสัก 2,000 มั้งครับ 3,000 หรือเปล่า
ครับ
น่าจะประมาณนี้ครับ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้ผมคิดว่าที่ ผลค่อนข้างชัดแล้วก็คือจังหวัดลำพูนครับ
ครับ เป็นไปตามเป้าที่พรรคประชาชนตั้งไว้ไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าคาดหวังไว้เยอะกว่านี้นะครับเราคิดว่า
ค่ะ
จนถึงตอนนี้มีที่ชนะนายกหนึ่งแห่งนะครับก็ต่ำกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ
ครับมันมีก่อนหน้านี้บางจังหวัดที่คนให้น้ำหนักกับพรรคก้าวไกลมากอย่างเช่นนครนายกหรือว่าสุราษฎร์ธานีครับคุณธนาธร พอจะประเมินเบื้องต้นได้ไหมว่ามันมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นหรือว่าเรายังขาดอะไรไปถึงได้ตอนนี้พลิกกลับมาตามในสองสนามที่ว่านี้ครับ
ถูกต้องครับ มีสองบริบทนะครับผมคิดว่าบริบทแรกก็คือบริบทในพื้นที่แล้วก็บริบทที่สองก็คือบริบทภาพรวม
ครับ ครับ
บริบทในพื้นที่เนี่ยคงนั่งอธิบายกันเป็นรายพื้นที่ช่วงเวลานี้คงไม่มีเวลาพอนะครับแต่บริบทโดยภาพรวมผมคิดว่าที่ชัดเจนก็คือเราไม่สามารถอธิบายให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งอบจ.ได้มากพอ
ครับ
นะครับทำให้เราไม่ได้รับความสนับสนุนอย่างมากพอและประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่ได้เยอะอย่างที่เราคาดหวังไว้
ครับ
นะครับผมคิดว่าเราคงต้องทำงานหนักกว่านี้ในการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจนะครับว่า อบจ.สำคัญยังไงและพวกเรามี
ครับ
ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนานโยบายเฉพาะแต่ละจังหวัดอย่างไรบ้างนะครับผมคิดว่าเราทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในการเมืองระดับท้องถิ่นได้ไม่มากพอครับ
ครับบางครั้งบางจังหวัดอย่างเช่น
นี่คือบริบทภาพรวมนะ
จังหวัดภูเก็ตในการเลือกตั้งสสเนี่ยเหมาทั้งจังหวัดเลยนะฮะคะแนนบัญชีรายชื่อก็ดีทำไมเราเปลี่ยนความนิยมนั้นให้มาเทให้เราในคะแนนเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้ครับ
ครับ กระบวนการตัดสินใจของประชาชนไม่เหมือนกันแล้วก็กระบวนการหาเสียงก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเรื่องระดับประเทศเนี่ยมันมีปัจจัยของการเลือกนายกประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พอเป็นเรื่องระดับจังหวัดเนี่ยกระบวนการตัดสินใจของประชาชนต่างกันเลย
อือฮึ อืม
นะครับดังนั้นสิ่งที่พวกเราพยายามทำมาตลอดก็คือหลายๆท่านก็คงเห็นเราพยายามมาเน้นเรื่องการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติจริงๆ
ครับ
อืม
สำคัญกับชีวิตประชาชนไม่น้อยกว่ากัน
ค่ะ
และจังหวัดใหญ่ๆนะครับ
อืม
หลายจังหวัดมีงบประมาณเป็นพันล้านต่อปี
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบริหารอย่างมีประสิทธิภาพพวกเราเชื่อว่าจะทำให้
อือฮึ
แต่ละจังหวัดดีกว่านี้ได้
ครับ
นะครับผมคิดว่าเราไม่สามารถทำให้ประชาชนเข้าใจเรื่องนี้ได้เยอะมากพอนะครับทำให้เราไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากพอในสนามเลือกตั้งระดับจังหวัดนี่เป็นภาพรวมนะครับแต่ว่าในบริบทในพื้นที่แต่ละพื้นที่ต่างกันครับมีปัจจัยบริบทพื้นที่อีกซึ่งถ้าจะลงรายละเอียดในส่วนหลังก็คงต้องลงเป็นรายจังหวัดไป
ครับ